หากทุกคนนะคะกำลังตามหาหูฟังคุณภาพสูง ดีไซน์หรูหรา มาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนภายนอก Marshall Monitor ทรี A N C รุ่นล่าสุดนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทุกคนไม่ควรพลาดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอตาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ Marshall นั่นก็คือ Marshall Monitor ทรี A N C นะคะ จะตอบโจทย์ทุกคนหรือเปล่า วันนี้เรามาลองดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงาน เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะคะ เรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน พอเราเปิดกล่องออกมาแบบนี้นะคะ โอ้ก็จะเจอกับเคสหูฟังของ Marshall นะคะ ที่ดูหรูหรามากเลยค่ะทุกคน พอเราเปิดออกมาอีกทีนะคะ เราก็จะเจอกับตัวหูฟังแบบนี้นะคะ ที่พับเก็บออกมาได้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าวัสดุทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเคสสาย ยู เอส บี ซี หรืออุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องนะคะ ก็ทำออกมาได้รู้สึกถึงความพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ ส่วนตัวหูฟังนะคะ ทุกคนไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ ที่สำคัญนะคะ พับเก็บได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องพกพาไปไหนแบบใหญ่เทอะทะสามารถพับเก็บได้ง่ายสะดวกแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนค่ะทำให้เวลาใส่นะคะ ไม่รู้สึกหนักศีรษะแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องดีไซน์นะคะ ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ไว้อย่างครบถ้วนค่ะ วัสดุนะคะใช้หนังแล้วก็โลหะที่เห็นได้ถึงความทนทานแล้วก็แข็งแรงค่ะ แล้วก็ยังคงความคลาสสิกของแบรนด์ไว้ค่ะ เปรียบเสมือนตู้แอมป์กีตาร์ของ Marshall นะคะ ที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วค่ะ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ ตัว Marshall Monitor ทรี A N C เนี่ยใช้บลูทูธ ห้าจุดสาม ค่ะ โดยการเชื่อมต่อครั้งแรกนั้นให้เรากดปุ่ม knob ค้างไว้จนมีไฟสีฟ้ากระพริบขึ้นมา แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้เลย แต่ตัวนี้มันจะไม่มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะคะ มีแค่ช่อง ยู เอส บี ซี เท่านั้นค่ะ ส่วนในเรื่องวิดีโอนะคะ หรือ streaming platform ค่ะ สามารถดูได้อย่างเสถียรไม่ delay แน่นอนค่ะ เพื่อเปิดประสบการณ์การดูหนังดูวิดีโอได้อย่างราบรื่นค่ะ ในส่วนคุณภาพของเสียงนะคะ ก็ถือว่าปรับปรุงได้ดีมากขึ้นเลยค่ะ โดยการออกแบบใหม่ในส่วนอะคูสติกนะคะทำให้เสียงดีขึ้น เสียงเบสหนักแน่น เสียงกลางชัดเจน เสียงแหลมกระจ่างใส เหมาะสำหรับเพลงแนวร็อกหรือเพลงที่มีความหนักแน่นค่ะ แต่เพลงแนวอื่นก็สามารถฟังได้เช่นกันค่ะ driver ของหูฟังรุ่นนี้นะคะ ขนาดลดลงเหลือ สามสิบสองมิลลิเมตรค่ะ จากเดิม สี่สิบมิลลิเมตรแต่เสียงดังขึ้นได้มาก ส่วนความถี่เสียงนะคะ ยังรองรับตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ค่ะ ซึ่งเท่ากับช่วงการได้ยินของคนเราค่ะ
Kissy face, kissy ขยะอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านก็สามารถฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ไทยได้ กับโครงการฝากทิ้ง e-waste กับพี่ไปรฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ขั้นตอนฝากทิ้งได้ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง. เตรียม e-waste ให้พร้อมนำใส่กล่องพร้อมเขียนหน้ากล่องว่าฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์และ สอง. เมื่อบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายหรือพัสดุที่บ้านก็สามารถวางฝากทิ้งได้เลย และยังสามารถทิ้งได้ที่ศูนย์บริการ เอ ไอ เอส Shop ผ่าน e-waste Plus และจุดที่ร่วมพันธมิตรอีกมากมายกว่า สองพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ สามารถเช็คสาขาได้ที่ใต้คลิปนี้
ฟีเจอร์ที่เจ๋งมากเลยก็คือโหมด Sound Stage Spatial Audio นะคะ จะทำให้เสียงเนี่ยรู้สึกเหมือนมาจากรอบทิศทาง ทำให้ฟังเพลงหรือว่าดูหนังมันยิ่งขึ้นเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะยังสามารถตั้งค่า Custom Equalizer ค่ะ ผ่านแอป Marshall ทำให้สามารถปรับแต่งคุณภาพเสียงให้ตรงกับความชอบของเราได้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ใช้ Preset นะคะ ที่ Marshall ตั้งค่าให้เลยค่ะ ในส่วนของ Active Noise Cancelling นะคะ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่ยังไม่ถึงขั้นเงียบสนิทค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะตัวฝาครอบเนี่ยยังมีความบางอยู่นะคะ ซึ่งไม่เป็นปัญหาสำหรับทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถฟังเพลงได้เต็มอรรถรสในที่ที่มีเสียงดัง เช่นบนรถไฟฟ้าหรือว่าคาเฟ่ที่มีคนเยอะค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะต้องการใช้ฟังก์ชัน Transparency นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ทำให้คุณเนี่ยได้ยินเสียงรอบตัวผ่านไมโครโฟนของหูฟังนะคะ เช่นการเดินข้ามถนนหรือว่าคุยกับเพื่อนๆเนี่ยฟังก์ชันนี้ก็ทำได้ดีเลยค่ะ ไม่ต้องถอดหูฟังออกเลย และแอป Marshall นะคะยังสามารถควบคุมระบบ Active Noise Cancelling หรือ Transparency ผ่านมือถือได้ค่ะ และถ้าคุณชอบฟังเพลงในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ทั้งจาก Spotify หรือว่า Apple Music นะคะ ตัวหูฟังนี้ก็สามารถรองรับการควบคุมผ่าน knob ได้ค่ะ สามารถหมุนเพื่อปรับเพลงหรือกดปุ่ม M เพื่อเข้า playlist หรือต้องการปรับ อี คิว นะคะก็ได้เลยค่ะทำให้การควบคุมเพลงนะคะทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากค่ะ อีกจุดที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการใช้งานของแบตเตอรี่ค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมาก โดยใช้งานฟังเพลงผ่านบลูทูธพร้อมเปิด A N C นะคะ ได้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงค่ะ หากปิด A N C ก็สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงเลยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบนะคะกับหูฟัง Apple AirPods Max นะคะ ที่ใช้งานได้เพียง ยี่สิบ ชั่วโมง หรือหูฟัง Sony ที่ให้เวลาใช้งานเพียงแค่ สามสิบ ชั่วโมง เมื่อเปิด A N C ค่ะ ซึ่งจากการทดลองใช้งานจริงเนี่ย Marshall นะคะ ต้องการชาร์จเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นค่ะ ทุกคนนะคะสามารถชาร์จแค่ครั้งเดียวแล้วก็อยู่นานๆได้ถึง หนึ่ง สัปดาห์เลยค่ะ โดยรวมเลยนะคะ สิ่งที่ชอบสำหรับตัว Marshall Monitor ทรี A N C เนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือชอบที่เสียงเบสเขาเนี่ยหนาแน่น มีมิติมีสมดุลที่ดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของ A N C นะคะ มีการตัดเสียงรบกวนได้ดี แต่ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการตัดเสียงรบกวนระดับสูงสุดค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับใช้งานในสตูดิโอมากกว่าค่ะ สิ่งต่อไปเลยก็คือชอบที่แบตเตอรี่เขาทนทานค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวนานมาก แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะคะ ยังคงความคลาสสิกความสวยหรูค่ะ แล้วก็สามารถควบคุมง่ายๆผ่านแอป Marshall แอปเดียวจบค่ะ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับรองได้เลยว่าเสถียรไม่มี delay แน่นอนค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะสำหรับสาวๆที่ถามมาว่าเนี่ยพี่อายผมหนูยาวอ่ะใส่ไปนานๆมันจะกินผมหรือพันผมหรือเปล่าไม่มีการกินผมไม่พันผมแน่นอนค่ะสำหรับราคาของ Marshall Monitor ทรี A N C นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถือว่าเป็นหูฟังไร้สายนะคะ ที่คุณภาพดีนะคะ แถมยังมีดีไซน์ที่สวย มาพร้อมกับเทคโนโลยี A N C ค่ะ แถมยังมีฟีเจอร์หลากหลาย จะทำให้การฟังเพลงของทุกคนเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะสำหรับไอตานะคะ ไอตาคิดว่าหูฟังรุ่นนี้เป็นคำตอบที่ใช่ของใครๆหลายๆคนแน่นอนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากฟังไอตารีวิวไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้ใต้นี้เลยนะคะก่อนจะจากกันไปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย